You can see me in the sky, and yet you don't know how to fly. And I don't want to be here alone. Yeah. Take a chance, just take a step and take a leap of faith with me. Can't you feel it? It's in the air.
เอาละครับน้องๆเราก็กลับมา breed ที่เมือง Mythical แล้วนะตอนนี้นะครับเจ้าหมาหน้าคนนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าปิงฮาวปิงฮาวปิงกลาวปิงกาวปิงฮาวเนี่ยครับ หมาหน้าคนเนอะหมาหน้าคนว่ะหมาปลาหน้าหมาเนี่ยครับ เอาละมันจะไปยากอะไรล่ะวิธีการ breed ก็ง่ายๆฮะ ตามนี้ฮะ ตัวใหม่ก็ใช่กับตัวใหม่ครับผม อังโลกับแคตตาลิสนะเดี๋ยวจุดเพชรจุดเพชรจุดไฟซะหน่อยฮะ จุดไฟในตัวเธอสักนิดนึงนะ เอาแล้วฉันจะจุดไฟ เพื่อให้โอกาสในการติดนั้นดีขึ้น นายจะช่วยฉันสามารถจุดไฟและสามารถทำให้ ฉันเบรกติดได้ภายในครั้งเดียวหรือเปล่านั้น มันอยู่ที่นายแล้วว่านายจะจุดไฟมากแค่ไหนล่ะนะ <laughs> เอาละ อุ้ย อีกนิดเดียวเท่านั้น นายจะทำสำเร็จและฉันหวังว่านายจะทำได้ ในครั้งเดียว1 2 3 ปับ อ้าวเฮ้ย ติดเลยครับ1วัน18 17ชั่วโมง59นาทีหรือ18ชั่วโมงนี่แหละมันคุ้มค่าในการรอคอยอะไรอย่างนี้การเบรกครั้งนี้เอาละ42เพชร เราจะยอมเสียหรือไม่เอาเลยครับโอ้โห แล้วดันไปอันนี้ด้วยนะ เวรกรรมจริง เสียเลสเพชร2ต่อยแล้ววะ28เพชรไอ้บ้าเอ้ยเสียไปฟรี เอาละ เบิดไปเลย42เพชร เอาละครับในที่สุดนะครั้งเดียวติดน้องๆนี่แหละฮะผลของการจุดไฟนะครับจุดยิ่งเยอะยิ่งดีนะน้องๆนะเอาละพี่จิ๊บก็จะทำการ Wait ไปเลยนะครับผม 1 2 3 wait ไปเลยจ้า ปิ้ง โอ้โห และรออีก 1 วัน 18 ชั่วโมง เอาเลยครับน้องๆ เราก็มาดูในส่วนของ Monster Bio ของเจ้า Pinghound กันนะครับผม เจ้านี่นะ รายละเอียดเขาก็บอกไว้ว่านะครับ ท่ามกลางดวงดาวของ Mythical Water นะ ที่เรียกกันว่าบ้านนั้นเป็นอีกโลกหนึ่งนะครับ อีกโลกหนึ่งแห่งเสียงนะ ก็คือว่านอกเหนือจากสายพันธุ์หลักของสิ่งมีชีวิตในอวกาศแล้วนะครับ จักรวาลได้ถูกแบ่งปันออกมาให้กับสิ่งมีชีวิตที่รู้จักในชื่อของ Pinghound นะ ด้วยพลังของ Dream Class นะครับ พลังแห่งธาตุความฝันนะ สัตว์ร้ายตัวนี้นะครับ ได้เกิดมันสัตว์ร้ายหรือว่า beast นะเจ้าสัตว์ beast นะ เจ้าสัตว์ตัวเนี้ยก็ได้เกิดขึ้นมานะครับ เจ้า Pinghound เนี่ยมีความกล้าหาญซื่อสัตย์และมีเรื่องของอาณาเขตด้วยนะครับ นอกเหนือจากเจ้านี่นะ เวลาร้องเพลงเนี่ยมันจะใช้หน้าจอเรืองแสงและดนตรีในการสื่อสารของพวกเขานะครับ มันก็จะมีความสนิทสนมกับพวก Water Mythical นะ น่าจะเป็นน้องอังโกนะครับที่มาด้วยกันนะ เอาละคำอธิบายของ Pinghound นะครับ Pinghound เป็น Dream Mythical นะ Monster นะครับ เป็น Monster ธาตุแห่งความฝันนะ อยู่ที่เกาะ Mythical นะครับ แล้วก็เจ้านี่นะ ได้ถูกใส่มาพร้อมกับอังโกลนะครับ Rare Brump Rare Sins Rare Perks นะครับ Rare Twerks และก็ Rare Dumslow นะ ในวันที่ 5 เดือนเมษายนปี 2023 นะครับ ในเวอร์ชัน 3.9.0 นะครับ มันวิธีการที่จะ breed เจ้านี่ได้ดีที่สุดก็คือใช้ Catalyst กับ Anglo นะครับ โดยปกติแล้วถ้า breed ติดนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 1 วัน 18 ชั่วโมงนะ เจ้า Pinghound นะครับสามารถหาเงินได้ดีนะครับ ถ้าเทียบกับ monster ธาตุตัวอื่นในธาตุ Mythical นะ คือจะได้เงินค่อนข้างจะเยอะนะครับ ลองฟังเสียงของน้องดูนะ นี่ฮะ เสียงน้องเป็นประมาณนี้นะครับ Instrument นะครับ เครื่องดนตรีของน้องก็คือโซน่านะ โซน่านะครับ อธิบายนิดนึงก็คือคลื่นนะครับ เป็นคลื่นลักษณะอย่างหนึ่งครับ ส่วนใหญ่จะใช้ในการในเรือนะครับ ก็จะใช้นะครับในการส่งคลื่นออกไปนะเป็น Active หรือ Passive Sonar นะครับ ส่งคลื่นออกไปนะครับ จะมีการสะท้อนกลับมานะครับ จากการตกกระทบของคลื่นนะครับ เพื่อจะได้ทราบระยะนะครับของสิ่งที่ไปคลื่นไปกระทบหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆแล้วกันนะครับ ไม่ยาวมากนะครับโซน่ามันเยอะนะ โอเค มันก็จะเป็นเสียงคล้ายๆกับโซน่านะครับPinghound makes a sound similar to a sonar นี่นะครับที่พี่จิ๊บบอกนะครับ โอเคก็อย่างที่บอกไปนะครับ Pinghound นะครับ ต้องใช้ Catalyst กับ Unglow ในการ breed นะ และก็ไม่ได้สำเร็จ 100% นะครับ แต่มันจะขึ้นอยู่กับการจุด Wishing Torch ก็คือคบเพลิงนั่นเองนะครับ ซึ่งพี่จิ๊บก็จะจุดให้เยอะๆนะ ก็จะสามารถติดได้อย่างง่ายดายนะครับผม โอเคครับ ในส่วนของโน้ตนิดนึงนะครับ ชื่อของ Pinghound เนี่ยมาจากคำว่า ping นะ ก็คือเสียงที่มันทำนะครับ มันจะดังปิ้งนะครับ และ House เนี่ยเป็นเสียงที่ตั้งชื่อตามสัตว์เลี้ยงนะ ซึ่งมันจะ คล้ายๆกับ สัตว์เลี้ยงคล้ายๆกับปลาเก๋ากับบูลด็อกมากกว่านะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ หน้ามันเหมือนหมาบูลด็อกเหมือนกันนะเนี่ยผสมปลานะครับ พี่จิ๊บก็ชอบเรียกมันว่า ปลาหน้าหมานะครับผม นี่ครับ เขาบอกว่าเหมือนกับ Dreamtical ตัวอื่นรายได้ของ Pinghound นะครับที่เลเวล1ครับเท่ากับ 1405 เหรียญนะครับ นี่น่าจะอ้างอิงจากวันที่จำหน่ายน้องนะครับผม โอเค แล้วก็ร่างกายของ Pinghound นะเมื่อ มันเล่นและเล่นเพลงเนี่ยจะมีแสงสว่างนะครับ มี volume ขึ้นมาคล้ายๆกับ Pixolot กับ Synth นะ โอเคครับ ประมาณนี้นะกับ monster ตัวใหม่ตัวที่2นะครับ Pinghound นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่เกมนะครับว่าน้องจะน่ารักและเล่นดนตรีเป็นยังไงนะครับ ผมหน้าตาแบบว่าหน้าบูดหน้าบึ้งแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ซึ่งฉันก็จะไม่ทำการรอรีอะไรอีกแล้ว speed up ไปเลย 42 เพชร ปาบ มาละจ้า ออกมาเลย วู้ฮู้ Pinghound อุ๊ย เสียงอะไรวะ ปิ้งนะเสียงมันปิ้งอะเสียงมันชื่อมันอะ เสียงดนตรีที่น้องเล่นนะครับ เหมือนชื่อของน้องมาแล้วจ้า common ตัวที่ 13 ครับ รบกวนกระบวนการนั้นลงมาสิ ปลาหน้าหมาว่ะ มานี่มานี่มานี่ มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอเค อูวาแลนด์ทุกคน ฉันขอให้พวกนายเงียบเสียงกงก่อน ท่านทั้งหลายจงอยู่ในความสงบ เพราะตอนนี้เราได้ monster ใหม่มาแล้ว โดยเฉพาะแก แฮ่แฮ่แฮ่ ไอหมอนี่เป่าดังสุด เงียบๆทุกคน เงียบๆ ขอให้อยู่ในความสงบ เหตุการณ์มันไม่ได้ปกติเหมือนที่เคย และตอนนี้ตัวใหม่ล่าสุดจะมาเป็นพี่ใหญ่ในนี้ เงียบเงียบเงียบแกด้วย เอาละตัวใหม่ก็ไม่เว้นนะเก็บ quest ก่อน ปุ๊บ 10 เพชรว่ะโคตรคุ้ม แกใช่ไหม หุบปาก โอ้โหหงอยเลยว่ะ หงอยเลยว่ะน้องๆดูดิ น้องมันหงอยเลยอ่ะ มาอยู่นี่ เอาละ เอาละก่อนอื่นนะน่าจะหิวข้าวพอสมควรฉันจะให้นายกินให้มากที่สุด เท่าที่ฉันจะให้ได้อาหาร 16 ล้านของฉันน่าจะทำให้นายเติบโตได้อย่างสมบูรณ์แบบ โอ้โห เปลืองน่าดูอะ เอาละเวล17ไปเลยพวก เอาละลองร้องเพลงให้ฉันฟังสิ นายจะร้องเพลงยังไง เฮ้ย นี่มันคลื่นพลังโซน่า คลื่นพลังโซน่าใต้ทะเล เนี่ย แล้วน้องมีแถบ volume ด้วยนะครับแถบสีอะ ดูสิ ตีไข่ที่หัวเป็นพลังคลื่นโซน่าออกไปฮะ โอ้โหดูตาดิเวลาตีแล้วแบบ ตาเอ๋อเลยวะ แล้วมีเหมือนกับ ฟองน้ำหรือคลื่นอะไรบางอย่างออกมาฮะ โอ้เท่จัง เท่มากน้อง เอาละ น่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวฉันจะเปิดเพลงทั้งเมืองให้นายเล่นพร้อมกับเพื่อนๆ เพื่อนๆคงไม่รังเกียจนาย เอาละทุกคน ตื่นสิ ตื่นเถิดชาว monster ทั้งหลาย เพื่อมารับกับพลังโซน่านี้ เอาละเปิดแค่นี้แหละหลับไปสักคนแล้วกันเอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าหลังจากที่น้อง เล่นเต็มวงแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ ห่างๆหน่อยเนาะ ผมอยากได้ยินเสียงให้ชัด ดูว่าน้องจะเล่นเปลี่ยนไปไหมนะครับลองดูนะฮะ นี่เปิดเต็มวงแล้วเนี่ย น่าจะเล่นคู่กับสตอมเบอร์นินนะเวลาที่สตอมเบอร์นินเป่านะครับน้องก็จะเล่นนะ หลังจากสตอมเบอร์นินไม่เป่าก็เงียบเลยนะครับ เอาว่ะเรื่องจริงปะเนี่ย จากการสังเกตแล้วนะครับน่าจะใช่นะ ฉันจะเอาซัมเบอร์นินมา battle กับแกฉันว่าน่าจะใช่แหละ เอาละ แกเป่าใส่หน้าเลยนะรอบเนี้ย มันยังไม่รู้สึกว่ะ อ๋อหูอื้อไปแล้วมั้ง น่าจะเป่าท่อนหลังของสตอมเมอร์นินนะน้องนะ หูอื้อไปแล้ว
โอ้ยไอ้บ้า
ไม่ใช่ท่อนนี้ว่ะ เจ้าหลับผู้หลับไหลจงตื่นขึ้น ในฐานะของ Monster World ข้ามาให้พลังเจ้า เจ้าจงร้องเพลงเพื่อกล่อมดินแดนแห่งเกาะ Mythical เกาะแห่งความฝันนี้ด้วยเถิด จงร้องเพลงอย่างสุดเสียงเหล่า monster ทั้งหลาย จงทำหน้าที่ของพวกเจ้าอย่างดีที่สุด จัดการเลยพวก อ้าวไม่ร้อง มันร้องตอนไหนวะ ท่อนนี้แล้ว ถูกเป่าจนเสียสติ หูข้าจะพัง เอาดิวะ คนละดอกสองดอก นี่แน่ พลังคลื่นโซน่ากับพลังชมโบนของแก เจอกันหน่อย โอ้เจ้านี่มีพลังในการทนทานครับเสียงร้องนะโอ้โหดูหูแตกแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าข้าไม่มีหูเว้ยข้ามีแต่หนวด <laughs> เอาล่ะในที่สุดนะครับพี่จิ๊บก็สามารถนะครับปลดล็อกมัน new monster ได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับที่ Mythical กับ Water Island นะซึ่งก็คือ น้อง2ตัวนี้นะครับน้องตัวใหม่นะนะครับนี่ครับตัวใหม่นะ นี่นะครับ2ตัวนี้นะ นี่นะครับ2ตัวใหม่นะจ๊ะ นี่นะครับ2ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยว ไอ้หนู เองนี่แบบเข้าซีนแบบไม่น่าเข้าอ่ะ และนี่ครับ2ตัวใหม่ครับสำเร็จแล้วน้องๆมาแล้วนะจ๊ะแอดโกรนะครับ นี่ฮะ กับชื่ออะไรวะ ติ้งกลาวคิกกาวปิงกาวปิงฮาวปิงกลาวอะไรสักอย่างนะครับนี่ฮะ ลองดูว่า2ตัวนี้มันจะ battle กันได้เปล่าวะ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ quest ของ Pinghound นะครับและ Monster New Monster แห่ง Mythical นะเราปิดปลดล็อกได้ทั้ง2ตัวแล้วนะครับผม เอาละขอเล่นดนตรีแจมหน่อย นี่ฮะ <laughs> ไอ้นี่มันมีเสียงเลยนะ เนี่ยครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ quest New Monster 2 ตัวใหม่นะครับแห่ง Mythical นะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับน้อง Pinghound นะครับและแองโกลนี่ครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับลาไปพร้อมกับ Mythical Island และวงเต็มวงแบบนี้ อ้าวเล่นกันเต็มวงเลยเพื่อนเต็มที่ไปเลยวู้ฮู้